ภัยอันใดที่เราต้องระวังเป็นพิเศษครับในช่วงเดือนนี้นะฮะทั้งตัวเราและคนในครอบครัวนะครับอันนี้ต้องเตือนเป็นพิเศษนะฮะโดยเฉพาะใครที่เป็นเพศหญิงนะครับหรือว่าใครที่มีแฟนเป็นเพศหญิงนะแล้วก็ลูกนะฮะหรือลูกสาวอะไรก็ตามหรือน้องสาวนะครับมาฟังนี้ฮะรวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับเรื่องแรกครับมันเป็นช่วงที่ดวงระวังความลับเปิดเผยนะครับอันนี้สำคัญมากนะฮะ ในช่วงนี้ดาวอังคารครับมันโคจรสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะครับอังคารเจอดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความลับเปิดเผยนะฮะมันมีนิทานชาติเวรของโหราศาสตร์ครับมันจึงว่าด้วยเรื่องของดาวอังคารคือพิทยาธรนะครับโคจรเจอดาวอาทิตย์แล้วว่าโคจรมาเจอมานพหนุ่มคือดาวอาทิตย์นะฮะผมเล่าคร่าวๆให้ฟังนะฮะพอดาวคู่นี้พอเจอกันปุ๊บนะครับมันมีเหตุให้ได้ล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่างหรือว่าความลับบางอย่างที่ปกปิดซ่อนเร้นไว้ครับมันจะถูกเปิดเผยออกมานะฮะแสดงว่าในช่วงนี้ครับอันนี้ภาพโดยรวมทั้งหมดนะฮะเพราะว่า ทุกคนจะเจอดาวอังคารที่โคจรสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะครับกันทั้งนั้นเลยนะฮะแต่จะมากจะน้อย หรือดีกรีในเหตุที่ต้องเจอนะฮะหรือความร้ายแรงก็จะแตกต่างกันนะครับแต่เราก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับคือเรียกว่าความลับเปิดเผยในรูปแบบต่างๆ ท่านที่มี ความลับนะครับส่วนตัวเลยนะฮะความลับความรักหรือว่าอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นอะไรที่ซิกแซกเอาไว้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความลับเรื่องของการงานความลับเรื่องของความรักความใคร่ ความลับในเรื่องของการที่มีคู่ทรงคู่ซ้อนอะไรนะฮะคือมันจะเป็นเหตุต่างๆที่เป็นเรื่องความลับนะครับใครที่ทุจริตเนี่ยก็เรียกว่าระวังความลับเปิดเผยนะฮะเรียกว่าใครที่มีอะไรปกปิดซ่อนเร้นส่วนตัวนะฮะแต่ละคนก็มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นส่วนตัวที่แตกต่างกันนะครับบางทีก็เป็นเรื่องทั่วๆไป เป็นความลับที่บางทีเราก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะครับ บางทีเราไม่อยากให้แฟนรู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวแฟนฟังแล้วจะเครียดอะไรนะฮะช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมี เดี๋ยวบอกแฟนเดี๋ยวแฟนเครียดนะฮะเดี๋ยวเราแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้มันเป็นเรื่องทั้งเรื่องเล็กเรื่องกลางเรื่องใหญ่นะครับใครที่มีความลับในช่วงขวบเดือนนี้นะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษนะนี่คือเรื่องแรกนะฮะความลับเปิดเผย เรื่องที่2ครับดาวอังคารมันสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์อย่างเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ เดินทางไปไหนหรือว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราซุ่มซ่ามเป็นพิเศษนะฮะเดินเตะนู่นชนนี่ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าเรียกว่าเจอของแข็งของมีคมของร้อนเจอสัตว์มีเขี้ยวมีเล็บนะครับควรกัดได้ง่ายๆนะครับรวมถึงเรื่องของ เจอของร้อนของมีคมนะครับเลือดตกยางออกนะฮะหรือว่าเดินเตะนู่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวสะดุดหกล้มก้นจ้ำเบ้าอะไรก็ไปนะฮะ ช่วงนี้มันจะเจอแบบนี้บ่อยให้สังเกตตัวเองดีๆนะฮะ จะเจอมากเจอน้อยก็อยู่ที่ว่าดวงชะตาแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ามันจะมีเหตุให้ทำอะไรรวดเร็วว่องไวนะฮะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเจ็บตัวเป็นระยะระยะเป็นพิเศษนะก็ต้องระวังด้วยนะฮะ ข้อที่3ครับใครที่มีโรคประจำตัวครับมันจะปะทุขึ้นมาได้นะฮะอันนี้ต้องระวังครับโรคประจำตัวนะฮะ บางคนเป็นความดันต้องระวังนะครับใครเป็นความดันช่วงนี้จะความดันขึ้นความดันลงแล้วแต่นะฮะความดันสูงความดันต่ำแต่ต้องระวังนะฮะความดันนี่มันก็สัมพันธ์กับการพักผ่อนความเครียดถูกไหมฮะหรืออาหารการกินนะครับเนี่ยเรารู้ดวงแบบนี้ โอ้ปกติคุณจะทานทุกอย่างเลยนะครับยิ่ง เดือนแห่งการทานเลี้ยงนะครับหรือว่าการนัดหมายตลอด เราก็ลืมตัวนะครับเนี่ยเรา มันเตือนเป็นสัญญาณเตือนนะครับอย่างน้อยคุณจะกินเต็มที่ เราก็เบาลงมาหน่อยนะฮะหรือเราจะทานอะไรที่มันของทอดของมันของหวานของอะไรที่มันจะทำร้ายร่างกายเราได้เพราะว่าเรามีโรคประจำตัวเดี๋ยวลืมตัวนะครับไปกินแล้วหนักดูขึ้นมาได้นะฮะระวังเรื่องของโรคหัวใจ เรื่องของเส้นเลือดสมองนะครับนี่หัวใจสมองนะฮะไปปุบปับฉับพลันอะไรอย่างนี้ได้นะฮะฉะนั้นนะครับทั้งโรคประจำตัวหรือว่าโรคเกี่ยวข้องกับเรื่องเส้นเลือดนะครับโรคเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หัวใจและสมองพวกนี้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับนี่คือจุดที่ต้องระวังมากๆนะฮะ เรื่องต่อมาครับดาวอังคารนะฮะมันสัมพันธ์กับดาวพุธนะอันเนี้ยหรือว่าพุธกับอังคารคู่นี้นะครับ ทะเลาะง่าย ช่วงนี้คนหงุดหงิดกันง่ายพาจะทะเลาะเบาแว้งหรือมีปัญหากันได้ง่ายสังเกตไหมฮะอารมณ์ช่วงนี้เราหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายนะครับแล้วก็ พาจะทะเลาะเบาแว้งบางทีกับแฟนกับเพื่อนร่วมงานนะฮะหรือแม้แต่ว่าใครที่ไม่อำนวยความสะดวกหรือว่าจะมีคนที่พูดมาพูดจาไม่เข้าหู เราก็ชวนทะเลาะหรือว่าเขาก็ชวนทะเลาะนะครับฉะนั้นต้องหนักแน่นนะ มันจะพานไม่ใช่ทะเลาะอย่างเดียวนะฮะมันจะลงไม้ลงมือกันได้ง่ายนะฮะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คนจะทำร้ายกันได้ง่าย คนจะมีปัญหากันได้ง่ายนะครับฉะนั้นต้องอย่าถือสาความในบางเรื่องบ้างมองก้าวข้ามมันผ่านบ้างเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาก็อย่าไปซีเรียสบ้างนะฮะอย่าไปถือสาความทุกเรื่องที่เข้ามาแล้วกันเดี๋ยวคุณเครียดแล้วก็มันจะทะเลาะรำคาญจะมีปัญหากันได้ถ้าเป็นแฟนเนี่ย มันจะมีปัญหากันแรงกว่าเดิมหรือว่าบานปลายได้นะครับโอเคนะฮะ แล้วก็อย่างครับในช่วงนี้บริวารจะสร้างปัญหานะครับช่วงนี้ดาวพุธสัมพันธ์กับดาวอังคารในดวงเมืองนะฮะ ลูกน้องบริวาร คนที่เราต้องทำงานร่วมด้วยนะครับเขาจะสร้างปัญหาเยอะ อย่าไว้ใจนะครับสั่งงานไปแล้วคุณต้องคอยตามงานดีๆเดี๋ยวไปสร้างเรื่องหรือว่ารับคำสั่งผิดๆถูกๆนะฮะเข้าใจอย่างนึงนะเราสั่งอย่างนึงเข้าใจอย่างนึงก็ไปทำผิดๆถูกๆกลายเป็นมีปัญหางานนั้นต้องกลับมาแก้หรือว่าส่งงานถูกตีกลับมานะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามตามงานหรือว่าคอยตามติดหน่อยว่าเราสั่งอะไรไปนะฮะแล้วก็เข้าใจตรงกันหรือเปล่านะครับการสื่อสารต้องชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อะไรนะฮะงานยุ่งเยอะมากครับโอ้โหดาว พุธเจออังคารเนี่ยงานยุ่งงานเยอะงานหนัก ข้อสำคัญนะฮะทางแก้นะฮะทำอะไร ด้วยตัวเองได้ควรทำนะครับ พุธเจออังคารนี่โอ้โหไว้ใจใครยากนะครับ ใช้ไว้วานใครยากมากคือต้องเอามือดีๆมือเก่งๆเอาไปทำในงานนั้นๆเลยนะฮะนี่คือแบบใช้ใครทั่วไปไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวมีปัญหาตามกลับมาแก้วุ่นวายวุ่นวือไม่จบนะฮะแล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าดาวพุธมันสัมพันธ์กับดาวมฤตยูนะฮะมฤตยูดาวแห่งการสูญเสียดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงดาวแห่งการ สูญเสียปุบปับฉับพลันนะครับฉะนั้นคุณผู้หญิงนะครับระวังอันนี้ครับ ถูกล่อลวงนะครับถูกหลอกลวงหรือว่าสำคัญคือมันจะมีคนที่เข้ามานะครับ หวังผลในตัวเราฮะ ใครเข้ามาจีบ บางทีเขาไม่ได้เอาความรักมาให้ เอาความใคร่มาให้มากกว่าความรักนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับใครที่มีแฟนนะฮะใครที่มีน้องสาวใครที่มีลูกสาวใครที่มีใครก็ตามนะฮะคือต้องระวังส่วนผู้ชายก็เกี่ยวนะฮะอาจจะมาหลอกลวงเรื่องเงินทองนะครับหรืออาจจะมาหลอกลวงใน ผลประโยชน์ต่างๆนะครับฉะนั้นมันก็จะแตกต่างกันแต่คุณผู้หญิงต้องระวังนะฮะ ยิ่งช่วงเดือนนี้นะฮะมันจะมีงานเลี้ยงบ่อยกลับบ้านมืดกลับบ้านเย็นกลับบ้านค่ำเนี่ยเรารู้ดวงเราจะได้ป้องกันแล้วนะใครที่มีคุณลูกนะครับใครที่มีน้องสาวนะฮะ เดี๋ยวบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนมาส่งเดี๋ยวแฟนมาส่งกลับมืดหน่อยกลับดึกหน่อย ถ้าเราไปรับกลับได้ในช่วงเดือนนี้นะฮะก็ดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็ดีนะฮะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้นะครับถ้ามันพลาดแล้วโอ้โหมันเสียใจทั้งชีวิตนะครับระวังการถูกล่อลวงการถูกหลอกลวงนะครับ เรื่องทางเกี่ยวข้องกับร่างกายนะฮะคือใครเข้ามาในช่วงนี้เขาก็อาจจะไม่ได้หวังเรื่องความรักของเราเขาจะหวังในร่างกายเรานะฮะก็จะได้เซฟร่างกายไว้ด้วยนะครับวันนี้คือเรื่องราวนะฮะ ช่วงเดือนนี้ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เราโฟกัสไว้นะฮะความลับเปิดเผยนะฮะช่วงนี้เราจะได้ข่าวได้ยิน ความลับบางอย่างนะฮะ ของคนในสื่อของคนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวต้องมาชี้แจงแถลงข่าวอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีเนี่ยฮะที่มันเป็นความสัมพันธ์นะฮะอันนี้เราเตือน เป็นระยะถ้าใครที่ได้ฟัง ดวงรายวันนะฮะเราก็จะเตือนเป็นระยะระยะเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วแต่วันนี้ก็ทำคลิป เป็นรวบรวมทั้งเดือนให้ฟังจะได้สรุปว่าอะไรต้องระวังเป็นพิเศษแต่ละ1 2 3 4บ้างนะครับเพราะมันยังมีเวลานะฮะยิ่งช่วงนี้มีการเลี้ยงมีการเดินทางบ่อยนะฮะเนี่ยเราจะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมป้องกันนะครับทุกๆเรื่องนะลองไปดูแต่ละข้อนะครับขอให้โชคดีครับปลอดภัยทุกท่านนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องอย่าประมาทนะครับมีสติดีๆฮะในการตัดสินใจนะไปเลยครับโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะ สู้ต่อสวัสดีครับ